ลูกได้ทราบข่าวว่าพระบิดาประชวร ก็จึงได้มาเที่ยวฟังความ ว่าหนักเบาเป็นอย่างไร พอโรคภัยไข้เจ็บหายก็จะทูลลากลับ ไปอยู่ดงตาลตามเคย หากบ้านเมืองขัดข้องวุ่นวาย ก็จะได้มาช่วย อาการพระบิดา เป็นอย่างไรบ้างล่ะพระเจ้าค่ะ นางเรงวันลารู้ดีว่า ยาแฝดนั้น ไม่สามารถจะทำอะไรสุสาครได้ เพราะสุสาครนั้น มีของดีคุ้มครองอยู่ และของดีนั้นคือไม้เท้า จึงหาอุบายให้สุสาคร เอาไม้เท้าวางไว้สักใกล้ๆองค์ ไอ้ไกลๆองค์ แล้วให้สุราลีวันเข้าไปคลุกคลี เห็นทีจะได้ผลแน่ พอรู้รสรักสักครั้ง ต่อไปมันก็หลงไหลซะจนต้องทำอะไร เข้าจนได้ ดำริอย่างนั้น พลางนางก็ตรัสว่าไม่เป็นไรหรอกลูก เมื่อตะกี้เนี่ยลมปะทะ ค่อยฟื้น คืนองค์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวแม่จะเข้าไปดู นางเวงวันลาก็แกล้งเข้าไปในห้อง พอพระพระอภัยมณีเห็นเข้าก็พยักหน้า ให้มา แล้วก็ตรัสถามว่านางก็ทูลว่า หม่อมฉันน่ะพยายามจะเอาไว้ แต่เธอคอยหลบเลี่ยงไม่ใยดีเลย พระองค์ช่วยกักไว้ก่อน อย่าเพิ่งปล่อยให้กลับไปนะ พอตกค่ำแล้วให้สุราลีวัน คุมไปไว้ในห้อง จะเป็นอะไรไป หม่อมฉันนั้นไม่ว่าหรอก พอสมน้ำสมเนื้ออย่างนี้ ทูลกระหม่อมจะเห็นเป็นประการใด ก็ สุดแต่แม่ละเวงเธอจ้ะ ตอนเนี้ยเธอไปบอกให้มาหาพี่ข้างในก่อน พี่จะสอนให้ลูก รู้จักของดีสักหน่อย เมื่อนางละเวงวันลาออกไปบอก สองพี่น้องก็คลานมาเข้าเฝ้า เห็นพระบิดาอาการปกติดีทุกอย่าง เว้นแต่จะซูบลงไปสักนิดหน่อย แล้วก็มีพระพักตร์หม่นหมอง ด้วยต้องมนผี สุสครกอดพระบาทพระบิดาไว้ แล้วก็กันแสงร้องไห้ พลางก็ว่า มิพอที่พระทูลกระหม่อมจะมาลำบากอย่างนี้เลย จนกระทั่งพระมารดาต้องให้มาตามด้วยความทุกข์ ทั้งนี้เพราะถูกฤทธิ์ถูกมนต์ผีมันเข้าสิง พระมารดาโปรด ให้ไปรับลูกมาช่วยแก้ อันการถูกเสน่ห์ลมเพลมพัดอย่างเนี้ย มันจะต้องเอาไม้เท้าของพระเจ้าตา จรดไปที่พระอุระ แล้วไล่พระคาถามหากำจัด พระบิดาก็จะคลาย คลายมนลง ทูลกระหม่อม ก็จงรีบรักษาพระองค์แล้วก็จะรีบไปให้พ้นจากที่นี่ อย่าให้มันเข้ามาสิงอีกจนได้ ได้ยินลูกว่าอย่างนั้น พระอภัยมณีก็สำรวนลั่น เพราะคิดว่าตนเองไม่ได้ถูกเสน่ห์เล่ห์กลที่ไหน ก็จึงบอกกับลูกว่าโธ่เฮ้ย ไอ้เจ้านี่ก็พลอยโง่ไปกับเขาด้วย ถูกเขายุ ก็พลอยเห็นจริง เจ้าไม่รู้หรือว่านางสุวรรณมาลีนั่นน่ะ เขาขี้หึงก็จะตายไป เขาจึงมาเหมาเอาว่าพ่อนี่ถูกเสน่ห์ยาแฝด ไม่ถูกไม่ต้องอะไรลูก อย่าพูดไปอายเขา แม่ละเวงเนี่ยเขารักเจ้าเท่ากับลูกทีเดียวนะ จนนี่เขายกทุลาลีวันให้กับเจ้า หรือยังไม่เอา พี่เจ้ากับอาเจ้า ก็ได้ไปแล้วทั้งสองคนนั่นแหละ พ่อก็ว่าผู้หญิงที่ไหนที่ไหนจะมาสู้ชาวสิงหนนี่เขาได้แล้วลูกเอ้ย ไม่ว่าสาวหรือว่าแม่ไม้ ก็เปรียบเหมือนไก่ชน รู้เชิงปฏิบัติเด็ดขาดไปเลย เวลาผัวทุกข์ก็ทำให้ผัวหายทุกข์ได้ ถ้าเจ้าไม่คบชาวลังกาแล้ว เจ้าจะไปหาที่ไหนเลือดรากระเด็นก็ไม่ได้อย่างนี้ เอาเถอะลูก พ่อจะช่วยปลูกฝังถ้าให้ทันตาพ่อ พระบิดาเจ้าขา พระจะมาละพุทธถือไสซะแล้วเหรอ โธ่นี่มันเป็นเวรกรรมอะไรมาตามทันลูก พระจึงเห็นเขาเป็นเช่นนี้ไปได้ ลูกเกิดมาอาภัพนัก พบแต่ความยากลำบากจนแทบเอาชีวิตไม่รอด ทั้ง ไม่มีญาติวงศ์พงษา จะเหลียวไปทางไหนก็ไม่มีใคร อุตส่าห์ ลาแม่มัจฉามาแต่น้อย ก็มาเพื่อหวังจะได้พบพระบิดา จะตายทั้งหลายหน พอมาพบเข้าก็จะทุกข์ใจ สงสารแต่พระมารดา ป่านนี้คงอยู่เดียวเปลี่ยวพระองค์เจ็บไข้ได้ป่วยยังไงใครจะเอาหยูกยาไปรักษาแม่ จะเป็นเพราะใจลูกผูกพันหรืออย่างไรไม่รู้จึงฝันเห็นอยู่เสมอ จึงมาพึ่งพาบุญพระบิดาและจะ กลับมาบำรุงกรุงลังกาท่านแล้ว ซึ่งออกพระโอษฐ์โปรดลูกจะให้ปลูกฝังนะลูกยังไม่ปรารถนา เพราะยังไม่รู้จัก ผู้หญิงที่มีคู่ มักจะมีชายมาคอยชิง เกิดยุ่งชิงกันมันเห็นมา ลูกจึงคิดว่าชาตินี้ลูกไม่มีคู่เป็นอันขาด จะขอกลับไป ปฏิบัติแม่มัจฉา ถ้าหากว่า แม่ตาย ก็หมายจะบวชเป็นฤาษี อยู่ที่เกาะแก้วพิสดารป่าหิมพานต์ให้รู้แล้วรู้รอดไป พระอภัยมณีได้ฟังสุสคร อ้างถึง นางมัจฉา ก็ทำให้รู้สึกตัวขึ้นมา และทรงคิดถึงนางเงือกขึ้นมาทันที แต่ประเดี๋ยวเดียว มนผีก็ดลบันดาลให้ หันไปทางโอรส สุสครลูกพ่อ ถ้าเจ้าขืนไปบวช ก็คงจะชวดมีลูกเท่านั้น นุ่งคากรอง คองหนังเสือ มันก็ต้องอด สู้อยู่ถิ่นฐานบ้านเมืองก็ไม่ได้ลูกเอ้ย ฮะ แล้วก็หันไปทาง ลูกว่า ลองรสลูกฝรั่งดูบ้างเป็นยังไง มันจะอร่อยกว่ากินลูกลิ้นจี่ซะอีกนะลูกนะ จะหาเมียอย่างนี้ที่ไหนได้ เขมร ลาว ชาวละครมอญไทย พอลองมาแล้วทางนั้น ไอ้ที่รูปสวยมันไม่ค่อยจะรักผัว เพราะเชื่อว่าตัว ไม่ขาดคนปรารถนา บ้างก็ดื้อดึงถือยศถือศักดิ์ บ้างก็ดูหน้าบางแต่คางเพชร บ้างก็รู้แต่แง่งอนไม่อ่อนหวาน บ้างก็จัดจ้านจาบจ้วง มีเมียเดียว มันก็ต้องหาที่มีกลเม็ด มันจะได้สุขสำราญบานใจเชื่อพ่อเถอะ พวกฝรั่งลังกาเนี่ย ท่วงทีมันดีนัก ไม่เบื่อเลยลูก เจ้าไม่เคยในทางด้านนี้ พ่อมันคอเก่า จนแก่เฒ่า ก็เชื่อว่าไม่เบื่อผู้หญิง พระอภัยมณีก็พูดเพ้อเจ้อเพ้อพร่ำไปเรื่อย สุสาครก็นั่งง่วงฟังอยู่แต่ผู้เดียว นางละเวงกับสุราลีวันก็ นั่งฟังอยู่หลังฉาก อดชมฝีปากของสุสาครซะไม่ได้ ไม่รู้จักรักผู้หญิงเด็ดเดี่ยวจริงๆ เพราะไม้เท้านี่เอง นะ มันเป็นต้นเหตุ ถ้าหากผู้หญิง จับเสียแล้ว มันก็คงเสื่อมมนแน่ นางละเวงก็หันไปพูดกับนางสุราลีวันลูกสาว เอาอย่างนี้นะลูก พอตกค่ำ เจ้าพาไปที่ห้องของเจ้า แล้วก็ชิงไม้เท้านี่ไป แล้วก็เข้าไป แล้วก็เลียมให้ถึงตัวไม่ต้องกลัวหรอก พระอภัยมณี ก็นั่งสอนลูกอยู่จนคอแหบคอแห้ง สุสาครก็นิ่งเฉย จนกระทั่งค่ำ ก็ทำเพทุบายกิ้ง กิ้ว ชะ ไอ้ลูกพันนี้ คิดจะปลูกฝังให้ดีกลับไม่เอา สุราลีวันลูกพ่อมานี่สิ เอาเจ้านี่ไปคุมไว้มันดื้อนัก อย่าให้มันหนีไปเชียวนะ สำหรับพ่อหัสชัยนั้นอยู่กับพ่อ จะได้นอนคุยกัน สุสคร เห็นพระบิดาโกรธ ก็ทูลว่า แม้ไม่โปรดลูกไป ลูกก็ไม่หนีหรอกพระเจ้าค่ะ ลูกขอถวายชีวิตแล้วในชาตินี้ ขออย่างเดียว อย่าให้ขาดพระศาสนาก็แล้วกัน ถ้าเดี๋ยวนี้ ลูกไม่สงสารพระมารดาแล้ว ก็จะฆ่าตัวตาย ถวายซะ ให้หายแคลงพระทัย ว่าแล้ว สุสครก็ร้องไห้ พระอภัยมณีก็ไม่ฟังเสียง ให้นางสุราลีวันนี่พาไปในห้อง นางสุราลีวัน พาสุสครไป จนกระทั่งถึงบัลลังก์ทอง จัดเครื่องยศเครื่องพาน มาตั้งไว้แล้วก็แกล้งนั่งเคียงอยู่สองต่อสอง สุสครกลัวผู้หญิง เอาไม้เท้ามาวางไว้ไม่ห่าง นั่งกอดเข่าภาวนา ไม่ว่านางสุราลีวันจะพูดว่าอะไรก็ไม่เงยหน้าขึ้นดู นางสุราลีวันเอาอะไรมาถวายก็ไม่เสวยสักอย่าง ก็ได้แต่นั่งพึมพำ นางสุราลีวันเห็นเช่นนั้นก็ตรัสว่า ตายจริง นี่พระพี่เป็นทุกข์อะไรหรือเพคะ นั่งกอดเข่าเจ้าจุก บ่นพึมพำงึมงำ หรือจะแต่งเพลงยาว สารสังวาส นิราศเรื่อง จากเมืองมาหมองมัว มัวหมองถึงน้องสาว เสียดายนุชสุดสวาท ต้องขาดคราว พระพี่หนาวหนักหนาไม่มาตาม ถามว่าคนมนทายุพาพัก มีงามนักแล้วหรือหนอน้องขอถาม พอได้ยินเขากล่าวถึงสาวคนน้องรัก ก็ไม่พอพระทัยสุสครก็บอกนี่มาเรื่องอะไรกัน เอาชื่อน้องของข้ามากล่าวให้มันเป็นกาลี เธอน่ะเป็นคนดี ไม่เหมือนเจ้านะ เพิ่งจะรุ่นสาวกระแตแต้แวบ ก็นอน ไม่นอนหลับ เลียปากซะให้อยากผัว ช้าๆ จะมานั่งพูดจาให้เขาหลง เจ้ามันพวกสันทัด ได้หัดปรือกันมานานแล้วจนดึกดื่นก็เฝ้าแต่เซ้าซี้ ข้าอยากรู้นักว่า จะไม่มีผัวมันจะไม่ดีหรืออย่างไร ว่าแล้วสุทครก็นั่งกอดเข่าไม่ยอมพูดอะไรอีก นางสุราลีวัน แทนที่จะโกรธกลับไม่โกรธ แล้วก็ทูลว่า ข้าไม่มีผัว ตัวพระพี่ ไม่มีเมียจะได้ไหมเล่า เห็นสุสครทำเมินนิ่งซะ นางสุราลีวันก็ยิ่งล้อ เอื้อมมือไปขอไม้เท้า ขยับเข้าไปจะแย่ง สุสครก็ฉุดเอาไว้ ทันใดนั้น ด้วยเดชะ พระโยคีสิทธา ไม้เท้า วิเศษ กลายเป็นงูใหญ่ ไล่นางสุราลีวัน ร้องหวีดขึ้นมาสุดเสียง ครั้นแล้วไม้เท้าอันนั้นก็หายวับไปกับตา นางสุราลีวันตัวสั่นงันงก สุสครเสียดายไม้เท้า ทั้งสุดแค้น ยิ่งนัก ก็สลบลงไปกับที่ในทันใด พอฟื้นขึ้นมา ดูหน้าดูหลัง ไม่เห็นไม้เท้าคู่ชีวิตก็ยิ่งเสียดาย ลงจากเตียงเที่ยวตามหาไม้เท้า ไปถึงข้างนอก เห็นสาวๆชาววัง นั่งยามก็อยู่ก็เที่ยวถามหาก็ไม่ได้ความ แล้วเมื่อถามถึงพระเจ้าอา สินสมุทร พระเชษฐา ก็บอกให้สุสครเนี่ยเดินย่องเข้าไป ก็จึงย่องเข้าไปตามที่เขาบอก เห็นสินสมุทร เอกเขนกโอบผู้หญิงอยู่ อีฝรั่งก็นั่งเคียงชะอ้อนอยู่ข้างๆมีหนำซ้ำยังป้อนหมากทำออซ้อกันซะอีกด้วย สุสครรู้สึกรังเกียจ จนแทบจะอาเจียน ไอ้จะเข้าเฝ้า หรือก็เหลือละอาเบื่อเต็มที จึงแฝงเข้าไป แฝงกายเข้าไปในห้องอาศรีสุวรรณ ก็เห็นพระเจ้าอากำลังเล่นสกาอยู่ กับแม่ลำพาสลี นางลำพาสลีแพ้ ก็ถวายแก้มให้พระเจ้าอาจูบแก้ม นางลำพาสลี ก็ ทำห่วง ก็จูบแก้มคืน ดูดูมันน่าอดสูเหลือประมาณ คันแล้วก็ทำเสียงก็แอมก็ไอซะ แล้วก็มาเมียงลงนั่ง ศรีสุวรรณเห็นพระหลาน เข้ามาก็เรียกให้นั่งบนแท่น แล้วก็บอกว่าเอ้า ทำไมมาป่านนี้ล่ะหลานเอ้ย ทำไมไม่หลับไม่นอน หลานมาตามหาไม้เท้าพระเจ้าค่ะอ้าว สุสกรก็เล่าเรื่องให้ฟัง ถึงตอนไม้เท้าหาย และที่พระบิดาให้นางสุราลีวันเอามาขังไว้ ศรีสุวรรณ ทรงพระสวน ล้วนเลย เออก็ไม้เท้าอยู่กับตัวยังปล่อยให้หายไปได้ จะไปหามันทำไมกัน มีเมียเธอเลยดีกว่าหลานเอ้ย สำราญบานใจ นึกแล้วก็เหมือนพวกไพ่มันว่า อันตำราโบราณเขาบอก มีเมียเคล้า มีข้าวกินและสิ้นทุกข์ อยู่ที่ไหนก็เป็นสุขสนุกสนาน ครั้นแล้วก็ลืมองค์ หลงเกี้ยวนางลำพาสลี ก็เพ้อไปว่า แพ้พี่สามกระดานแล้วนะน้องนะ สุสครก็ยิ่งร้อนกลุ้มยิ่งขึ้น เหมือนตอนอยู่ผู้เดียวกลางทะเลเสน่หา จะพึ่งพระเจ้าอา พระเจ้าอาก็หันไปเล่นกับนางลำพาสลี เหมือนเป็นช้างเถื่อน มีเพื่อนมาเบียดเข้าพระเนียดแต่ดิ้นจนสิ้นโขลง ไอ้ตัวเราล่ะ เออ จะถูกเขา เข้าผูกลง เพราะญาติโยงยั่วเย้าให้เข้าซอง ยิ่งเห็นก็ยิ่งน่ารำคาญ ทั้งคิดถึงไม้เท้า ก็จึง ถวายบังคมลา กลับมายังปราสาท